สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เฉยค่ะ แล้วก็บีจะมาเล่าถึงเรื่อง Coffee Workshop ค่ะ ที่เราจัดขึ้นเป็นประจำที่ชื่อว่า Enjoy Coffee Enjoy Moment นะคะ เผื่อที่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจเวิร์กช็อปนี้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเวิร์กช็อปเนี้ยเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่าเนื้อหาในเวิร์กช็อปเกี่ยวกับอะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาเล่าเพิ่มเติมกันค่ะ เวิร์กช็อปเนี้ยเป็นความตั้งใจของพี่เฉยที่อยากจัดเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้วสมัยที่ยังทำงานประจำอยู่ก็อยากให้พี่เฉยแชร์ให้ฟังหน่อยว่าจริงๆความตั้งใจของเวิร์กช็อปตัวเนี้ยมันเริ่มมาจากแนวคิดยังไงคะ
อืมด้วยความที่เฉยเรียนเรียนสายดนตรีมาก่อนสายศิลปะอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มาเริ่มทำสายกาแฟก็ค้นพบว่าจริงๆดนตรีกับกาแฟเนี่ยมันมีอะไรคล้ายคลึงกันไม่ว่าในแง่ของการเสพที่เรา
อืม อืม
ฟังดนตรีเพื่อความสุนทรีหรือว่าดื่มในโลกเฉพาะกาแฟกาแฟพิเศษเนี่ยเราดื่มด้วยความอรรถรสหรือว่าสุนทรีด้วยเหมือนกันครับแล้วตอนที่เฉยเรียนดนตรีเนี่ยก็พบว่ามันจะมีวิชาหนึ่งชื่อวิชาที่แบบสุนทรียะในการฟังดืนตรีอะไรเงี้ย
อืม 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 อ ม
ก็เลยมีความลึกๆตอนที่ทำกาแฟมาสักพักแล้วก็เลยเอ้ยเราก็อยากให้ถ่ายทอดกาแฟในรูปแบบให้มันเกิดความสุนทรีเหมือนกันในรูปแบบที่เข้าใจง่ายให้รู้สึกว่ามันดื่มกาแฟไม่จำเป็นต้องยากไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะ
อืม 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 อืม
อะไรเกินไปครับก็เลยค่อยๆออกแบบมาจนได้ทดลองไอเดียเมื่อที่ปีตามที่บีบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ออกมาเป็นคลาส Enjoy Coffee Enjoy Moment ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งอย่างในเวิร์กช็อป Enjoy Coffee Enjoy Moment เราก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆ สาม ช่วงนะนะคะช่วงแรกก็คือเป็น
อืม
Enjoy Story ช่วงที่สองก็คือ Enjoy Tasting แล้วก็ช่วงที่สามก็คือ Enjoy Brewing นั่นเองค่ะ
ครับ เราก็มาตกผลึกมาคิดต่อยอดว่า
อืม
เอ้ยเราจะทำไงให้มันดื่มกาแฟได้สนุกได้ได้แบบ
อืม อืม
enjoy moment ช่วงเวลานั้นจริงๆอ่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นสาม สาม E ก็คือ enjoy สามมัน
อืม
ก็เลยเริ่มจาก enjoy story คือนอกเหนือจาก
อืม
ดนตรีกาแฟเราเฉยก็ชอบดูหนังด้วย
อืม
แล้วก็ inspire มาจากการดูหนัง
อืม
แล้วก็ไปเจอเพจหนังอันหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเราเข้าใจบริบทเข้าใจประวัติศาสตร์ เราก็จะดูหนังได้สนุกขึ้น ยกตัวอย่างเช่นแบบว่าตัวละครตัวหนึ่งอ่ะไปอยู่ในยุคสงครามโลกแล้วแบบว่าเอ้ยพระเอกต้องไปสู้รบกับอีกเมืองหนึ่งที่ในประวัติศาสตร์เขาตีกันมาเป็นร้อยปีละอะไรเงี้ยอ๋อเราจะดูเราจะ get อ๋อทำไมมันถึงต้องไปตีกันอ๋อมันมีปมอะไรผูกกันมาก่อนนะครับหรือว่าไม่แง่ตัวละครของแบบว่าเอ้ยทำไมพระเอกถึงรักกับนางเอกได้เงี้ยอาจจะเคยไปเดินทางด้วยกันมีปัญหาด้วยกันอ่ะต่อสู้พัดผ่าน
อืม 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 คืออะไร
ด้วยกันอะไรเคยผิดหวังเคยอย่างเงี้ยตกอับด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะอินแล้วก็จะลุ้นไปกับตัวละครมากขึ้นซึ่งเฉยก็เพราะว่าในแง่ของโลกกาแฟมันก็มีมุมเหล่านั้นเหมือนกันไม่ว่าในแง่ของประวัติศาสตร์ทำไมกาแฟมันถึงกระจายไปทั่วโลกได้กาแฟในอดีตเคยเป็นเครื่องดื่มความหรูหราเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วทำไมกาแฟมันถึงมีหลายพันอย่างเงี้ยแล้วก็กว่าจะมาเป็นแก้วกาแฟเนี่ยมันผ่านมือมากี่มือแบบว่าคนปลูกหรือว่าแม้กระทั่งแบบตอนที่เฉยรู้ว่า
อืม อืม
โลกกาแฟเนี่ยมันต้องมีโรงสีด้วยเหมือนโรงสีข้าวอะไรเงี้ย
อืมอืม
เหมือนก็เลยรู้สึกว่าเอาพวกเนี้ยมาถ่ายทอดแล้วเราจะทำให้แบบนอกจากดื่มด่ำรสชาติแล้วเราดื่มด่ำเรื่องราวไปด้วยมันก็จะสนุกขึ้น
อืม อืม ค่ะก็คือถ้าเราได้เข้าใจเรื่องราวเราก็จะอินขึ้นนะคะ
เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราไปศึกษาความรู้กาแฟจากหลายๆแหล่งบางทีมันก็อาจจะกระจัดกระจายก็เหมือนกับว่าเราเอาตรงเนี้ยมา
อืม อืม
ปรับพื้นฐานอีกทีนึงค่ะให้เข้าใจแล้วก็เป็นระบบมากยิ่งขึ้น
ครับใช่
ไปต่อกันที่ part ที่สองนะคะก็คือ enjoy tasting ซึ่ง part นี้จริงๆก็เป็นไฮไลท์มากเลยเนาะเป็นการชิมค่ะเพราะว่าเราจะมีกาแฟให้ชิมเทียบกันทั้งหมดเก้าตัวค่ะแบ่งออกเป็นทั้งหมด
อืมมาก สามชุด
สามชุดก็คือชุดแรกก็คือต่างระดับการคั่วอ่อนกลางเข้มค่ะ
อืม
ชุดที่สองก็คือต่างการแปรรูป Wash Honey Natural แล้วก็ชุดที่สามต่างต่างแหล่งปลูกจากทวีปเอเชียแอฟริกาแล้วก็ทวีปอเมริกา
ครับ
ก็จะใช้การชงเป็นแบบ flavor drip อืม
มันช่วยคุมปัจจัยเรื่องการชงได้เหมือนกันทุกแก้วได้ชิมรสจากเมล็ดเลยรสจากผลการคั่วเลย
อืม อืม อืม
part เนี้ยมันก็เป็นการตกผลึกทั้งจุดแข็งแล้วก็ประสบการณ์ของทั้งเฉยและบีนะครับเอ้ยเราก็ค้นพบว่าในโลกกาแฟเนี่ยเราชอบชิมมากที่สุดมากกว่าชอบชงชอบคั่วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้โอกาสไปเดินงานไวน์ด้วยกันแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเวลาเราชิมไวน์ถ้าเราไปชิมทีละแก้วอะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
เรียนรู้ยาก
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามาได้มาชิมพร้อมกันมีคู่เปรียบเทียบแก้วต่อแก้วเลยเราจะเกิดกระบวนการเรียนรู้รู้ว่าไอเนี่ยมันต่างไอเรื่องเนี้ยมันส่งผลไฮไลท์เรื่องนี้ได้นะ
อืม อืมอืม อืม
ไอ process เนี้ยมันไฮไลท์เรื่องความเปรี้ยวได้นะ process นี้ไฮไลท์เรื่องกลิ่นหมักผลไม้หมักเนี่ยที่ออกแบบ
อืม
part ชิมเนี่ย เราก็เอาประสบการณ์ที่ทั้งชิมไวน์ทั้งชิมกาแฟเนี่ยมารวมกันให้เข้าใจได้ง่ายให้เข้าใจตัวเองกระบวนการชิมของตัวเองอะที่เหมาะกับตัวเองได้แล้วก็สามารถนำไปเลือกเมล็ดกาแฟที่เราชอบได้
อืมอืม อืม เออ ค่ะ เออ ใช่ใน part เนี้ยเราก็จะให้เพื่อนๆเนี้ยที่มาเข้าคลาสด้วยกันหกคนแปดคนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความชอบกันเออว่าทำไมเราถึงชอบแบบคั่วอ่อนนะ
อืม อืม
แล้วทำไมเราถึงชอบแบบคั่วเข้มแล้วทำไมเราถึงชอบแบบเฮ้ย natural อ่ะเฮ้ยรสชาติมันชัดอย่างเงี้ยเราก็จะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็จะได้เข้าใจเพื่อนมากขึ้นด้วยหรือว่าถ้าเราพาคู่เรามาพาแบบว่าคนพิเศษของเรามาหรือเพื่อนสนิทมาเราก็จะได้รู้สไตล์เขาด้วยเนาะถ้าเราเป็นบาริสต้าเนี่ยเราก็จะเปิดกรอบกว้างมากขึ้นว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเรามีหลากหลายนะก็จะเปิดใจแล้วก็รับฟังความคิดเห็นมากขึ้น
ก็มาส่วนสุดท้าย
อืม
enjoy สุดท้าย
enjoy brewing ค่ะอ่าเป็นยังไงครับพี่เฉย
part เนี้ยก็ตั้งใจออกแบบจาก part แรกที่เราเข้าใจเรื่องราวแล้ว
อืม
part ที่สองเราเข้าใจวิธีการชิมรู้จักวิธีเลือกเมล็ดตามสไตล์ที่เราชอบละเข้าใจเมล็ดมากขึ้นการชงเฉยเปรียบว่ามันเหมือนการเล่นเราเหมือนเราได้มีประสบการณ์ร่วมกับเขามากขึ้นด้วยการชงเราสามารถซื้อเมล็ดอันนี้มาชงเองก็ออกแบบให้ถ้าคนที่ไม่เคยชงกาแฟเนี่ยกลับไปเริ่มชงได้ง่ายๆเลย
อืม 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 อืม
ก็ผ่านสอง อุปกรณ์การชง
อือฮึ
คือ French press กับ drip ที่เราจะเรียนรู้ว่าทฤษฎีการชงกาแฟเนี่ยเราอาจจะเห็นเครื่อง
อือฮึ ค่ะ อืมอืม
เครื่องชงกาแฟหรือว่าอุปกรณ์การชงเป็นสิบแบบเนี้ยแต่มันมีพื้นฐานการชงแบบเดียวกัน
อืม อืม
French press กับ drip เนี่ยถ้าเราได้เริ่มต้นเราก็จะเข้าใจปัจจัยหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการชงกาแฟว่ามันส่งผลยังไงต่อการชงแล้วก็การนำเสนอของการชงแต่ละแบบมันนำเสนอเมล็ดออกมาได้แตกต่างกันยังไง
อืม อืม ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยชงกาแฟมาก่อนเลย ก็สามารถมาเริ่มต้นได้มาเริ่มต้นชงได้ค่ะ หรือว่าใครที่แบบเอ้ยได้ชงกาแฟดื่มเองที่บ้านบ้างเคยชงดริปบ้างก็มาเข้าคลาสได้เหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี step สองเนาะที่มีโจทย์ให้เล่นกันให้มันยากขึ้น
อืม
หรือว่าใครอาจจะ ฝึกชงดริปเองที่บ้าน ชงดื่มเองเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถมาเข้าคลาสแล้วก็มาปรับเทคนิคได้ มาเลือกเมล็ดแล้วชงให้พี่เฉยชิม เอ๊ะ รสชาติที่ฉันชงเนี่ย ฉันดึงรสชาติออกมาได้แบบดีพอแล้วหรือยัง หรือว่าเฮ้ยมันขมไปไหมมันติดฝาดไปไหม แล้วมันควรแก้ยังไง เอามาชงให้ชิมกันได้ค่ะ
ได้ชงจากเมล็ดกาแฟที่ที่ได้ชิมไปทั้งหมดเก้าตัวแล้วก็มีเมล็ดกาแฟจากทางร้านที่เราไปจัดอีกครับ
อืมค่ะ แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันที่ว่าพี่ๆเจ้าของร้านเขาเตรียมอะไรมาให้
ใช่นอกนั้นไม่พอเมล็ดกาแฟเราตั้งใจไม่เอากลับด้วย
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเมล็ดกาแฟทั้งเก้าตัวที่เอามาในเวิร์กช็อปนะ ก็เพื่อนๆก็จะแบ่งกันเอากลับบ้านไปได้เลยค่ะ ค่ะ
อืมฟังมาถึงตรงนี้แล้ว
อืม
รูปแบบการจัดเราเป็นไงบ้างครับ มีจัดอยู่ที่ไหนบ้าง
อ๋อค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าในกรุงเทพเราจะจัดที่สองที่ค่ะ หนึ่งก็คือร้านฮาโลสาขาเหม่งจ่ายนะคะ จะรับหกท่านค่ะ ที่หนึ่งก็เป็นร้านเอกิโลที่อยู่ใกล้กับ บี ที เอสเอกมัยค่ะ
อืม
ก็จะรับแปดท่านนะคะ ไปสาขาไหนดีอยู่ที่ว่าเราสะดวกเดินทางที่ไหน ชอบบรรยากาศร้านแบบไหน
ตอนนี้ก็ยังมีอันที่สามก็ช่องทางครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มจัดเวิร์กช็อปที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ อย่างเดือนกรกกรกฎาก็มีจัดภาคอีสานไปที่หนองคายนะ แล้วก็มีโปรเจกต์อีกอันใกล้ plan คร่าวๆประมาณเดือนกันยานะ อาจจะมีไปจัดที่หัวหินค่ะ คอยติดตามข่าวสารกันได้นะคะ
ที่เราไปจัดหลายๆที่อย่างเงี้ยเราอยากทำมิตาม
อืม
mission ของ COOF ที่เราเรียกว่าเราอยากเป็นคน
อืม
connect
อืม
ลูกค้ากับร้านกาแฟให้มากขึ้นแล้วอยากเป็นคนเข้าไป connect ด้วยความรู้ด้วยการออกแบบประสบการณ์การดื่มกาแฟอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ละที่ที่ได้ไปอ่ะเราไม่ได้ไปเช่าสถานที่เราเรียกว่าเราไปเป็น
อืม อืม
partner กันแล้วแต่ละที่ก็จะมีเสน่ห์ที่ที่แตกต่างไม่ว่าบรรยากาศของร้านแฮโร่กับเอกิโลไม่ว่าจะแบบสไตล์มินิมอลหรือว่าสไตล์โปร่งสบายหรือว่าได้ชิม
อืม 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 อืม
product ของร้านขนมของร้านแฮโร่เนี่ยก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
homemade ทุกครั้งก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามแล้วแต่เชฟที่คัดสรรมาครับ
อืม อืม ค่ะ
รวมทั้งจะได้ชงเมล็ดกาแฟจากทางร้านที่เลือกมา
อืม
ว่าที่ปกติเสิร์ฟในร้านอยู่ละเนี่ยเราก็จะได้ไป connect กับร้านมากขึ้นด้วยครับสุดท้าย
ค่ะ
ก็ขอฝาก
อืมค่ะ
เวิร์กช็อป Enjoy Coffee Enjoy Moment ไว้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ ติดต่อสอบถามหรือว่าจองมาทางทาง Inbox ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณที่รับฟังกันนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ในวันนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมกลับไปผมเลือกเป็นแล้วไง จะเลือกอะไรดีพวก dark พวกอ่อนพวกเข้มแต่นี่ผมไม่ต้องไปหาข้อมูลเองแต่ว่าวันนี้อย่างน้อยที่สุดกลับไปสามารถเลือกได้แยกแยะได้
มากกว่ากาแฟที่เรากินเนี่ยเราไปรู้จักประวัติมันก่อนมันเลยทำให้หนึ่งแก้วของเราเวลาถ้าเรากินแบบไม่ได้เร่งรีบนะเราจะเริ่มวิเคราะห์แล้วว่าเออแล้วมันมาจากโซนไหนล่ะแล้วที่มามันเป็นอะไรมันทำให้เราเข้าใจกาแฟหนึ่งแก้วได้มากขึ้นและ enjoy มันได้ดีกว่าเดิม
มันทำให้รู้สึกว่า อยากกลับบ้านไปลองทำเองอีกรอบอะครับอยากไปลองซื้ออุปกรณ์พวกนี้เล็กๆแบบนี้ครับ มาลองทำเองดูเลย